ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับก็มีคำพิพากษานะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับคดีนี้ครับก็ข้อเท็จจริงนะครับก็คือว่าจำเลยนะครับเขาเนี่ยขับรถนะครับในขณะเมาสุรานะครับแล้วการเมาของเขาเนี่ยพอเขาขับรถไปนะครับเป็นเหตุนะครับไปชนผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายคดีเนี่ยครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านก็ได้ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลนะครับแล้วก็พอยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลนะครับทางพนักงานอัยการนะครับท่านก็มีคำขอนะครับขอท้ายฟ้องนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่ศาลเนี่ยท่านลงโทษเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยเนี่ยตามมาตรา 160 ปีวรรค 4เนี่ยนะครับจำเลยนะครับจะมาขอให้ศาลเนี่ยลงโทษนะครับปรับบทเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 50 ได้หรือไม่นะครับแล้วมาตรา 50 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะเข้ามาดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อน
คดีเนี่ยครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 43 เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถนะครับอนุ1นะครับในขณะหย่อนความสามารถในอันที่จะขับนะครับอนุ2เนี่ยไฮไลท์เลยนะครับในขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่นนะครับอนุ3นะครับในลักษณะกีดขวางการจราจรอนุ4นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับอนุ4เนี่ยนะครับพนักงานอัยการท่านมีคำขอท้ายฟ้องไปด้วยนะครับอนุ5นะครับในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดานะครับหรือไม่อาจแลเห็นทางด้านหน้าหรือด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านได้พอแก่ความปลอดภัยนะครับหรือไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นอนุ6นะครับคร่อมหรือทับเส้นหรือแนวแบ่งช่องเดินรถเว้นแต่เมื่อเปลี่ยนช่องเดินรถเลี้ยวรถหรือกลับรถนะครับอนุ7นะครับบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควรเว้นแต่รถลากเข็นสำหรับทารกคนป่วยหรือคนพิการนะครับอนุ8นะครับในลักษณะที่เห็นได้ว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นนะครับอนุ9เนี่ยนะครับในขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เว้นแต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยผู้ขับขี่ ไม่ต้องถือหรือจับนะครับโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นทั้งนี้ตามที่ผู้บัญชาการแห่งชาติประกาศกำหนดนะครับมาตรา 157 วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา 35 มาตรา 43 อนุ 3 อนุ 4 อนุ 6 หรืออนุ 7 นะครับมาตรา 45 มาตรา 46 มาตรา 47 มาตรา 48 มาตรา 53 มาตรา 65 วรรค 1 หรือมาตรา 125 ต้องระวังโทษปรับนะครับตั้งแต่ 400 บาทถึง 1,000 บาทนะครับไฮไลท์ของคดีนี้นะครับอยู่ในมาตรา 160 ตีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับมาตรา 160 ตีเนี่ยผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา 43 อนุ 2 ต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน 1 ปีหรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่วรรค 2นะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจนะครับผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกนะครับตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทนะครับและให้ศาลนะครับสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับวรรค 3นะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1นะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสผู้กระทำนะครับต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 6 ปีและปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 120,000 บาทนะครับและให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่นะครับของผู้นั้นมีกำหนดไม่น้อยกว่า 2 ปีหรือเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่นะครับไฮไลท์ของเราเนี่ยอยู่ในมาตรา 160 ตีวรรค 4นะครับวรรค 4เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับถ้าการกระทำความผิดตามวรรค 1นะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้กระทำเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกนะครับตั้งแต่ 3 ปีถึง 10 ปีนะครับและปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 200,000 บาทและให้ศาลนะครับสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ด้วยโอ้คดีนี้ครับนอกจากจะมีพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 เข้ามาปรับแล้วนะครับคดีนี้ครับพนักงานอัยการท่านนะครับมีคำขอเนี่ยให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 50 นะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับเมื่อศาลพิพากษาให้ลงโทษผู้ใดถ้าศาลเห็นว่าผู้นั้นเนี่ยกระทำความผิดโดยอาศัยโอกาสจากการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนะครับหรือเนื่องจากการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพและเห็นว่าหากผู้นั้นเนี่ยประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นต่อไปนะครับอาจจะกระทำความผิดเช่นนั้นขึ้นอีกนะครับศาลจะสั่งไว้ในคำพิพากษานะครับห้ามการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นเนี่ยมีกำหนดเวลาเนี่ยไม่เกิน 5 ปีนับแต่วันพ้นโทษแล้วก็ได้คดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านหยิบยกมาตรา 90 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 90 วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าเมื่อการกระทำอันใดเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ใช้กฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดนะครับคดีเนี่ยครับก็ยังมีมาตรา 91 นะครับเมื่อปรากฏว่าผู้ใดได้กระทำความผิดอันเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ศาลลงโทษผู้นั้นทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะมีการเพิ่มโทษลดโทษหรือลดมาตราส่วนโทษด้วยหรือไม่ก็ตามนะครับเมื่อลงโทษทุกกระทงแล้วโทษจำคุกทั้งสิ้นเนี่ยต้องไม่เกินกำหนดดังต่อไปนี้มี3อนุนะครับอนุ1อนุ2อนุ3เรามาดูนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับมาตราไฮไลท์เลยเนี่ยอยู่ในมาตรา291ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับมาตรา291เนี่ยผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10ปีและปรับนะครับไม่เกิน 200,000 บาทคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยมีความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายและกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคดีเนี่ยครับการที่ศาลนะครับจะนำประมวลกฎหมายอาญามาตรา50มาใช้บังคับได้เนี่ยต้องได้ความว่าจำเลยนะครับประกอบอาชีพหรือวิชาชีพและได้กระทำความผิดอาศัยโอกาสจากการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นนะครับหรือเนื่องจากการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพและศาลเห็นว่าหากจำเลยนะครับประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นต่อไปเนี่ยอาจกระทำความผิดเช่นนั้นได้ขึ้นอีกนะครับศาลนะครับจะสั่งไว้ในคำพิพากษาห้ามประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นเนี่ยมีกำหนดเวลาเนี่ยไม่เกิน5ปีนับตั้งแต่วันพ้นโทษไปแล้วก็ได้นะครับแต่ความผิดของจำเลยนะครับเป็นความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 160 ตีวรรค 4 ไม่เกี่ยวกับอาชีพหรือวิชาชีพที่จำเลยประกอบนะครับคำพิพากษาของศาลล่างทั้งสองเนี่ยที่ให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลของจำเลยนะครับจึงหาใช่คำสั่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 50 ไม่นะครับแต่เป็นกรณีที่กฎหมายเนี่ยบัญญัตินะครับให้ศาลสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยนะครับกรณีเนี่ยจึงไม่อาจนำประมวลกฎหมายอาญามาตรา 50 นะครับมาใช้บังคับได้นะครับคดีเนี่ยครับพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องนะครับจำเลยเนี่ยขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ.
2522 มาตรา 43 มาตรา 157 มาตรา 160 ปี ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 มาตรา 291 นะครับเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ของจำเลย คดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยโดนหนักเลยนะครับ ประมาทนะครับ เป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายขับรถในขณะเมาสุรานะครับแล้วคดีเนี่ยครับก็ไฮไลท์เลยเนี่ยอยู่ที่มาตรา 160 ปีวรรคท้ายเนี่ยนะครับวรรค 4เนี่ยก็คือขอให้ศาลเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจำเลยเนี่ยจะมายื่นคำให้การต่อสู้คดีอย่างไรนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยโดนโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมานะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพนะครับระหว่างพิจารณานะครับนายอากิระสามีนางกินนลีผู้ตายนะครับยื่นคำร้องเนี่ยขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะครับและคำร้องขอให้บังคับจำเลยนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจำนวนเงินเนี่ย1,500,000 บาทและคืนรถยนต์ของผู้ตายนะครับหรือใช้ราคาเนี่ย300,000 บาทศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยอนุญาตให้เข้าร่วมเนี่ยเป็นโจทก์นะครับเฉพาะข้อหากระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 นะครับส่วนข้อหาตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 เนี่ยผู้ร้องเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายจึงไม่อนุญาตนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยให้การในคดีส่วนแพ่งขอให้ยกคำร้องนะครับก่อนการสืบพยานเนี่ยโจทก์ร่วมนะครับและจำเลยเนี่ยตกลงนะครับทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับสำหรับความเสียหายในส่วนแพ่งศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิพากษาตามยอมคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 2 อนุ 4 นะครับมาตรา 157 มาตรา 160 ปีวรรค 4 นะครับเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเนี่ยเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 นะครับฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุกนะครับ3 ปีและปรับ 60,000 บาทนะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยจำคุก2 ปีนะครับและปรับ 10,000 บาทรวมจำคุกนะครับ5 ปีและปรับ 70,000 บาทนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษนะครับลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 นะครับกึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลยนะครับ2 ปี 6 เดือนและปรับ 35,000 บาทนะครับให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนด2ปีนะครับแต่ให้คุมความประพฤติของจำเลยโดยให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติประจำศาลจังหวัดชลบุรีนะครับ3ครั้งภายในกำหนด1ปีนะครับให้จำเลยนะครับกระทำกิจกรรมเนี่ยบริการสังคมนะครับหรือสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติและจำเลยเนี่ยเห็นสมควรมีกำหนดนะครับ12ชั่วโมงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา56นะครับไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา29 30นะครับเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับของจำเลยโจทก์ร่วมและจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับสู่ศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ภาค2นะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษฐานขับรถในขณะเมาสุรานะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 2 นะครับมาตรา 160 ตีวรรค 4 นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 นะครับลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกนะครับ1ปี6เดือนและปรับ 30,000 บาทนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นกับยกอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยครับจำเลยเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าที่จำเลยฎีกาขอให้นำประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 50 มาใช้บังคับแก่จำเลยเพื่อให้จำเลยนะครับมีสิทธิ์ใช้ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลฉบับที่ 52007452 ของจำเลยต่อไปนั้นเห็นว่าการที่ศาลนะครับจะนำประมวลกฎหมายอาญามาตรา 50 เนี่ยมาใช้บังคับได้เนี่ยนะครับต้องได้ความว่าจำเลยนะครับประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนะครับและได้กระทำความผิดโดยอาศัยโอกาสของจากการที่ประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนะครับหรือเนื่องจากการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพและศาลเนี่ยเห็นว่าหากจำเลยเนี่ยประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นต่อไปนะครับอาจกระทำความผิดเช่นนั้นขึ้นได้อีกนะครับศาลเนี่ยจะสั่งไว้นะครับในคำพิพากษาเนี่ยห้ามประกอบอาชีพหรือวิชาชีพนั้นเนี่ยมีกำหนดเวลาเนี่ยไม่เกิน5ปีนับตั้งแต่วันพ้นโทษแล้วก็ได้นะครับแต่ความผิดของจำเลยในคดีนี้นะครับเป็นความผิดฐานขับรถเนี่ยในขณะเมาสุรานะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 นะครับมาตรา 160 ปีวรรค 4นะครับไม่เกี่ยวกับอาชีพหรือวิชาชีพที่จำเลยประกอบอยู่นะครับคำพิพากษาของศาลล่างทั้งสองเนี่ยที่ให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับฉบับที่ 07452เนี่ยนะครับของจำเลยเนี่ยจึงหาใช่คำสั่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 50 นะครับไม่นะครับแต่เป็นกรณีที่กฎหมายนะครับบัญญัติให้ศาลสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ของจำเลยนะครับกรณีเนี่ยจึงไม่อาจนำประมวลกฎหมายอาญามาตรา 50 มาใช้บังคับได้ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6530/2556 นะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับได้นำเรื่องราวดีๆนะครับมาเป็นเกร็ดสาระความรู้นะครับเราก็มาดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือคู่กรณีนะครับเพิกเฉยเลยนะครับหรือท่านเนี่ยไปเจอคู่กรณีเนี่ยท่านเนี่ยบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยนะครับหรือว่าไม่เยียวยาเลยเพิกเฉยเลยนะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับท่านอย่าเพิ่งไปท้อแท้นะครับถ้าติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านจะได้รู้นะครับเราก็จะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเราเนี่ยขับรถไปชนคนอื่นนะครับแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บหรือครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยนะครับตรวจสอบดูนะครับว่ารถเราเนี่ยประกันภาคบังคับหรือพรบเราเนี่ยแล้วก็ถ้าท่านมีรถนะครับท่านควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยบริษัทประกันภัยเขาก็จะเข้ามาเยียวยาเรานะครับเวลาท่านเลือกซื้อประกันนะครับภาคสมัครใจเนี่ยคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยต่อคนนะครับ1ล้านบาทต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับสัก5ล้านบาทวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านนะครับอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ครับขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ